ดอกแก้วแหมพี่น้อง หอมหอม มื้อเช้านี่เลยย่างออกมา ย่างออกมา เอาภาพจักหน่อย หอมคักหอมแน่ หอมเข้าบ้านเลยนี่ ข้อยก็เลยย่างออกมาเบิ่งแหน่ เป็นตาออนซอนบ่พี่น้อง มันมีตัวอะไรมาเกาะด้วย โอ้ย งามแท้ ธรรมชาติ ธรรมชาติ คักคัก เดี๋ยวนะ โอ้ สวยงาม สวยงามพี่น้อง ได้ภาพแจ๋วๆ เลยนะ แมลงมาเกาะ มันหอมแหมพี่น้อง มันหอม หอมคักหอมแน่แล้ววะ โอ้ย ออนซอนเด้ ออนซอนเด้ ตัวแมลงก็เกาะ มีแมลงเกาะด้วย เออ ดู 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 โอ้ย งามงามงาม ธรรมชาติ เบิ่งแน่พี่น้อง ดอกไม้ โอ้ย บ่อยากเข้าบ้านเลยว่ะ บ่อยากเข้าบ้านเลยพี่น้องเอ้ย จ้า เจอกันคลิปใหม่จ้า